บทที่ เก้าร้อยแปดสิบเก้า ร่างทองคำอมตะ อย่าโกรธเลยมันเป็นการแข่งขันที่ยุติธรรมเราไม่มีทรัพยากรทางการเงินเท่าเขาเราไม่สามารถทำอะไรได้ซูฉินปลอบลูกสาวของเธอ และแม่บุญธรรมของเจ้าพูดถูกถ้าสิ่งนี้ไปอยู่ในมือเรามันจะไม่ดีสำหรับเจ้าการพัฒนาของมนุษย์เรายังคงต้องพัฒนาในต่างแดนต่อไป ความสนใจของเราทั้งหมดของเราจะต้องอยู่ที่การประลองเลือกคู่ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ใช่แม้ว่าไม่กงจือจะยังขมวดคิ้วอยู่แต่เธอสงบลงเล็กน้อยเธอยกมือขึ้นแต่หูในเวลานี้เธอต้องการติดต่อเสี่ยวซานจริงๆถามเขาว่าเธอควรทำอย่างไรแต่มีคนจำนวนมากในสถานที่นั้น นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการประมูลครั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเธอจึงยังไม่พยายามติดต่อ โอเคหลังจากสามวันของการประมูลอย่างกระตือรือร้นการประมูลขั้นสูงของเรากำลังจะสิ้นสุดลงก่อนอื่นในนามของศาลบรรพบุรุษข้าขอขอบคุณผู้ประมูลทุกคนที่เข้าร่วมในการประมูลครั้งนี้ ต่อไปสิ่งที่จะนำเสนอคือรายการสุดท้ายของการประมูลครั้งนี้และแกนใหญ่สุดท้ายของการประมูลระดับสูงครั้งนี้ ข้าเชื่อว่าทุกคนกำลังเดาอยู่ว่ามันจะเป็นแบบไหนที่จะได้นำไปวางเป็นแกนใหญ่สุดท้ายสำหรับการประมูล งั้นก็รอดูกันต่อไปมานำเสนอรายการสุดท้ายด้วยคำพูดของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ความสนใจของทุกคนก็เข้มข้นขึ้นทันที รายการสุดท้ายกำลังจะเปิดตัวในการประมูลสุดยอดที่เป็นการประมูลครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อน มันสามารถใช้เป็นแกนใหญ่สุดท้ายได้มันจะล้ำค่าแค่ไหน ร่างสีแดงทองลงมาจากฟากฟ้าและลงข้างจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ เป็นชายผู้หนึ่งสวมชุดคลุมสีแดงเข้มและแสงรอบร่างของเขาบิดเบี้ยวราวกับคลื่นน้ำใครเห็นก็รู้ว่าเขาคนนี้เป็นใครรู้จักตัวตนของเขาโดยธรรมชาติมันคือจักรพรรดิอสูรแห่งการเผาไหม้นิรันดร์จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์เพลิงอมตะ หลังจากที่จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นเวทีเขาก็พยักหน้าต่อจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ รายการสุดท้ายนี้ถูกดำเนินการประมูลโดยจักรพรรดิสองคนจริงๆหรือไม่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ทำท่าทางเชิญและกล่าวว่ารายการสุดท้ายนี้มาจากเชื้อสายฟีนิกซ์เพลิงอมตะ ดังนั้นข้าจึงเชิญจักรพรรดิอสูรอมตะมาดำเนินการประมูลร่วมกับข้า จักรพรรดิอสูรอมตะพยักหน้าและกล่าวว่านี่เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์พิเศษหลังจากคิดมาเป็นเวลานานในที่สุดข้าก็ตัดสินใจปล่อยให้มันมาเข้าร่วมการประมูลสุดพิเศษนี้ อย่างที่เราทุกคนทราบดีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ก็มีระดับเช่นกันและอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าจะเห็นต่อไปสามารถกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่รู้จักในดาวฟลันทั้งหมด ตามคำพูดของเขาแสงสีแดงทองค่อยๆปรากฏขึ้นระหว่างเขากับจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เมื่อแสงสีแดงสีทองสว่างขึ้นความร้อนที่แผดเผาก็ค่อยๆบานสะพรั่ง มันเป็นลูกทรงกลมสีแดงทองที่มีขนาดประมาณกำปั้นมีแสงสีแดงทองไหลบนลูกทรงกลมและมีแสงและเงาจางๆที่กระพริบอยู่ตลอดเวลา ถ้าสังเกตดีๆเจ้าจะเห็นได้ว่าเหมือนการปรากฏตัวของฟีนิกซ์และมังกร จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้เดิมได้รับการขัดเกลาโดยจักรพรรดิสองคนหนึ่งในนั้นคือบิดาข้าจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ในรุ่นก่อน อีกคนหนึ่งคือจักรพรรดิอสูรมังกรไฟซึ่งเป็นยุคก่อนหน้าจักรพรรดิอสูรคริสตัลจักรพรรดิอสูรมังกรไฟเป็นเผ่ามังกรรู้จักกันในนามตระกูลมังกรไฟที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาและพ่อของข้าเป็นเพื่อนสนิทกันครั้งหนึ่งพวกเขาเคยฝึกฝนไปด้วยกันเพื่อศึกษาความหมายที่แท้จริงของธาตุไฟ ต่อมาเมื่อรวมความสามารถและลักษณะของทั้งสองตระกูลพวกเขาก็ขัดเกลาอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้จักรพรรดิทั้งสองใช้เวลาหนึ่งร้อยปีในการขัดเกลา แต่เมื่อเสร็จสิ้นในที่สุดมีบางอย่างผิดพลาดอาจเป็นเพราะผลของความสามัคคีของมังกรและฟีนิกซ์นั้นดีมากอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้จึงเกิดการระเบิดอย่างยิ่งใหญ่ กล่าวอีกในหนึ่งหลังจากที่พลังงานธาตุไฟที่รุนแรงปะทุออกมา มันทำให้เกิดการปฏิเสธคุณลักษณะไฟมีผลทำให้ทั้งสองเผ่าพันธุ์ของเราจะไม่สามารถใช้มันได้ ในทางกลับกันยิ่งเป็นพลังงานที่สงบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งควบคุมอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ชื่อของมันคือ ร่างทองคำอมตะ อาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ได้ระบุฐานการฝึกฝนของผู้ใช้ ดังนั้นใครก็ตามที่ถือไว้ก็สามารถใช้งานได้เปิดใช้งานด้วยค่าใช้จ่ายของการเสียสละไฟแห่งชีวิตของเขาเอง ทุกครั้งที่เปิดใช้งานจะสามารถสร้างความสามารถการป้องกันแบบสมบูรณ์ได้ ระดับการป้องกันสมบูรณ์อย่างน้อยก็เป็นระดับที่ขอบเขตที่เข้าถึงของโลกใบนี้ไม่สามารถทำลายได้ ตราบใดที่ไฟแห่งชีวิตเพียงพอการป้องกันก็สามารถทำให้ผู้ใช้เป็นอมตะได้และเมื่อไฟแห่งชีวิตมอดลงแล้วผู้ใช้ยังสามารถกำเนิดใหม่จากไฟและเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งอย่างไรก็ตามความสามารถนี้สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ละชีวิตมีโอกาสเพียงครั้งเดียวซึ่งไม่สามารถส่งต่อไปยังชีวิตใหม่เพื่อใช้ต่อไปได้ มันมีความสามารถที่จะเกิดใหม่จากเถ้าถ่านกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในหมู่อาวุธศักดิ์สิทธิ์เป็นการดำรงอยู่ที่ทรงพลังอย่างแท้จริง ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเจ้าจะใช้ความสามารถในการเกิดใหม่สองครั้งติดต่อกันแต่จะเป็นการเผาไหม้จิตวิญญาณและมีความเสี่ยงที่ร่างกายและวิญญาณจะถูกทำลาย ในขณะเดียวกันร่างทองคำอมตะก็ยังสามารถต้านทานผลกระทบด้านลบทั้งหมดเมื่อใช้การป้องกันของมันสามารถอธิบายได้ว่าเป็นการป้องกันแบบสมบูรณ์ด้วยแม้ว่าจักรพรรดิทั้งหมดจะปรากฏตัวและโจมตีด้วยกันตราบที่ไฟแห่งชีวิตยังไม่มอดมันจะเป็นอมตะ สิ่งนี้เทียบไม่ได้กับระดับของเมล็ดบัวอวตารความสามารถในการป้องกันการโจมตีของจักรพรรดิทั้งหมดสามารถเข้าสู่สถานะอยู่ยงคงกระพันได้โดยตรง เมื่อต่อสู้หากคู่ต่อสู้ระเบิดออกด้วยพลังโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดและป้องกันทันทีด้วยร่างทองคำอมตะฝ่ายตรงข้ามจะสูญเสียโดยเปล่าประโยชน์ สุดยอดอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี่คืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ในสนามรบได้อย่างแท้จริง เมื่อเห็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้เสี่ยวซานก็แปลกใจเล็กน้อยทำไมจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์เพลิงอมตะถึงไม่ให้เมื่อกงจื่อยืม นอกจากนี้เผ่าอสูรฟีนิกซ์เพลิงอมตะยินดีที่จะนำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวมาประมูลได้อย่างไร เริ่มการประมูลกันเถอะราคาเริ่มต้นคือ หนึ่งแสน เหรียญอเมทิสต์และการเพิ่มแต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่า ห้าพัน เหรียญอเมทิสต์จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ประกาศราคาประมูลไม่ต้องสงสัยเลยว่าร่างทองคำอมตะจะกลายเป็นจุดสนใจสุดท้ายของผู้ชมในวันนี้ เสี่ยวซานลังเลอยู่ครู่หนึ่งและในที่สุดก็ตัดสินใจเสนอราคาแม้ว่าจะไม่ชัดเจนว่าปัญหาใดซ่อนอยู่ภายในร่างทองคำอมตะแต่เขามั่นใจว่าต้องมีปัญหาบางอย่าง ก่อนหน้านี้เขาเข้าร่วมรายการประมูลอันล้ำค่าเกือบทั้งหมดต่อหน้าเขาและดูเหมือนจะกระทันหันเกินไปที่จะไม่เข้าร่วมในการประมูลครั้งสุดท้าย ดังนั้นแม้ว่าเขาจะไม่มีความคิดที่จะเอาชนะการประมูลแต่เขาก็ยังเสนอราคาในครั้งแรกแบบเดิม หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญอเมทิสต์ห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปดขึ้นราคาโดยตรง ห้าหมื่น จักรพรรดิทั้งสองบนเวทีมองไปทางห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปดยังมีเงินอีกหรือหลังจากใช้เงินไปมากแล้วตระกูลต้นทองฟ้ายังสามารถจ่ายราคาสูงได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญอเมทิสต์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในการประมูลครั้งใหญ่นี้ตระกูลต้นทองฟ้าได้กลายเป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุดในบรรดาเมืองหลักทั้งหมดในปัจจุบันและสมควรได้รับชื่อเสียงนี้อย่างแน่นอน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน เหรียญอเมทิสต์ห้อง วี ไอ พี หมายเลขหนึ่ง เหรียญอเมทิสต์ หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญห้อง วี ไอ พี หมายเลขสอง ราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในรายการสุดท้ายมันเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ชัดเจนและทรงพลังที่สามารถใช้ในการต่อสู้เพื่อเป็นจักรพรรดิในครั้งต่อไปและเป็นที่ต้องการในทันที มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ระดับบนสุดจำนวนไม่มากนักในทวีปนางฟ้าทั้งหมดเกือบทั้งหมดเป็นสมบัติของเมืองเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่สามารถนำออกประมูลได้ อย่างไรก็ตามมูลค่านั้นสูงเกินไปเมื่อเสี่ยวซานเพิ่มราคาโดยตรงถึง ห้าหมื่น ถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันกันแต่ความถี่ในการประมูลก็ไม่สูง เมื่อราคาเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่น เหรียญอเมทิสต์เกิดภาวะชะงักงานเสี่ยวซานไม่ได้เสนอราคาอีกต่อไปหลังจากเสนอราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น ราวกับว่ายากต่อการดำเนินการ ผู้อาวุโสชนะรายการนี้สิ่งนี้จะรับประกันชีวิตและความปลอดภัยของเจ้าอย่างมากฟังดูดีกว่าฟีนิกซ์นิพพานของเผ่าอสูรฟีนิกซ์มาเอาชนะการประมูลรายการนี้ด้วยค่าใช้จ่ายใดๆแค่การเผาไฟแห่งชีวิตหรือสิ่งที่เราขาดน้อยที่สุดคือพลังชีวิตผู้อาวุโสคนแรกพูดกับเสี่ยวซานอย่างกระตือรือร้นร่างทองคำอมตะนี้ดูเหมือนเป็นสิ่งที่ดีในความหมายที่แท้จริง